ค่ะเบรกที่สองของรายการสืบสานศาสตร์โบราณนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอเอ่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆจากผู้สนับสนุนสักนิดนึงค่ะ บริษัท เอ็น ซี Housing จำกัดนะคะ บริษัท เอ่ออสังหาริมทรัพย์ที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันกอล์ฟนานาชาติ Royal Trophy Golf สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งเป็นการแข่งขันกอล์ฟการกุศลนะคะ มอบรายได้ให้กับสององค์กรสาธารณกุศล ก็คือมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก แล้วก็มูลนิธิธงชัยใจดีค่ะ แล้วก็ยังมีรางวัลใหญ่นะคะ รางวัล Hole in One สองรางวัลก็คือบ้านเดี่ยวโครงการ Home on Green ธัญธานี มูลค่าร่วม ห้า ล้านบาท ซึ่งบ้านนี้นะคะ อาจารย์คะ อาจารย์ก็เราเอ่อได้ไปใช้สถานที่ในการถ่ายทำรายการสร้างบ้านสร้างสุข
ค่ะ
ถ้าอยากเห็นว่าบ้านนี้โครงการนี้สวยแค่ไหน แล้วก็มีฮวงจุ้ยเป็นยังไงก็ติดตามได้ทางรายการสร้างบ้านสร้างสุขของอาจารย์แอน
ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งทาง ที เอ็น เอ็น สอง True Vision แปด ค่ะ ส่วนรางวัลที่สองก็คือ Toyota Prius Hybrid นะคะ การแข่งขันกอล์ฟนี้ก็มีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคมค่ะ อ่าก็ร่วมสนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ได้นะคะ หรือว่าสนใจที่จะเข้าร่วมก็เบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ สอง เก้า เก้า สาม ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ถึง เจ็ด ต่อ สี่สองห้า ถึง สี่สองหก ค่ะ ตอนนี้เรามาฟังเรื่องของสามก๊กกันต่อจากอาจารย์แอนค่ะ
กำลังสนุกนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เหมือนกับเล่าทวนซ้ำ คุณจะเล่าต่อดีไหมคะเนี่ย
เล่าต่อสิคะอาจารย์
ต่อนะคะ
<laughs> ตอนนี้จะฟังแล้วจะคงจะเหมือนนิทาน
อ่า ค่ะ คือต่างโตเป็นใหญ่แล้วนะคะ
ค่ะ
เหมือนผู้บริหารทั้งหลายเนี่ย คือบางทีเรามีวาสนาอย่างเดียวไม่เพียงพอนะคะ เพราะต้องมีที่ปรึกษาดี อ่า มีลิซกนะคะ ยังมีลิยูอีกนะคะ แล้วก็ไปได้ทหารเอกได้ลิโป้นะคะ
แซ่หลี่ทั้งหมดเลย
อ่าแซ่หลีทั้งหมดเลยนะคะ ก็ถือว่าติดปีกเลยนะคะ จะคิดอ่านสิ่งใดก็สะดวกรุ่ล่วงไปหมด ขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยและทหารในพระนครลกเอียงก็ตกอยู่ในบังคับบัญชาของตังโตทั้งหมดเลย ตังโตก็ตั้ง อ่า ตังบุญน้องชายเป็นเจ้ากรมฝ่ายซ้าย ลีโป้เป็นเจ้ากรมฝ่ายขวา แล้วก็เคลื่อนกองทัพเข้ามาตั้งอยู่ภายในกำแพงเมือง เป็นอันว่าเสมือนควบคุมเมืองเอาไว้อะค่ะ ว่าหนึ่งเวลาเช้าตังโตสั่งให้ลิโป้คุมทหารพันเศษเข้าไปล้อมอยู่ในพระราชวัง และสั่งให้แต่งโต๊ะอีก ก็คือเลี้ยงโต๊ะจีนน่ะนะคะ เชิญขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยมากินเลี้ยงในที่เฝ้า และตั๋งโต๊ะก็ถือกระบี่เข้าไปล้อมประกาศในที่ชุมนุมขุนนางว่า หองจูเปียนนั้นหาสติปัญญาไม่ได้ ข้าพเจ้าจะถอดเสีย พูดถึงเรื่องเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะ ตอนที่ไปประเทศจีนนะคะ ไม่รู้ว่าคุณสันติการไปด้วยหรือเปล่าในครั้งนั้น ก็เป็นโต๊ะใหญ่ที่นั่งสำหรับสิบกว่าคนนะนะคะ เราก็เข้าไปนั่งทานข้าวกันจำได้ไหมคะ มีเราที่ที่เฉิงตู แล้วก็ในห้องนั้นก็ติดรูปตั๋งโต๊ะเอาไว้
ไม่ผมไม่แน่ใจว่าไปด้วยหรือเปล่า
นะ อ่า ติดรูปตั๋งโต๊ะไว้ อาจารย์ก็มาอ่านถึงตรงนี้ว่านี่ตั๋งโต๊ะก็กินเลี้ยงหรือเปล่า
แล้วก็ตีกันไหม
<laughs> นะคะแล้วหลังจากนั้นได้มีคนท้องเสียนะคะ เออนะมัน
อ๋อค่ะ
มันมีอะไรที่บรรยากาศเหมือนกันเพราะว่ารอบๆนะคะรอบๆในห้องทานอาหารตรงนั้นเนี่ยเขาจัดโต๊ะเป็นสวนดอกไม้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีตั๋งโต๊ะยืนอยู่
อืม
ทำไมเขาไม่เอาเป็นเป็นคนอื่นก็ไม่รู้เอาตั๋งโต๊ะนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ก็เลือกที่นั่ง เลือกนั่งมุมสุดของสวนดอกไม้ไม่นั่งใกล้ตั๋งโต๊ะ นะคะ
คือมันมันแปลกมากที่เขาเขาเลือกรูปต่างโต๊ะมาติดนะคะเพราะปกติคนเราจะรูปเลือกรูป
โจโฉเล่าปี่กวนอ
อ่าเป็นบุคคลูสำคัญคนอื่นคือต่างโต๊ะนี่รู้แน่ๆว่าว่าตายคือตายตั้งแต่ต้นเรื่อง
นะคะ นี่ก็งงเหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตายไม่ดีแล้วก็คนสาปแช่งทั้งแผ่นดินอย่างนั้น
อ้าวแต่เขาก็เป็นใหญ่ในช่วงหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
น่าจะเอารูปโจโฉแต่กลายเป็นรูปตั๋งโต๊ะ
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่ากินไม่ค่อยอร่อยนะคะนี่ตั๋งโต๊ะแต่งโต๊ะอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
เลี้ยงโต๊ะจีนอีกแล้วนี่ครั้งที่สองแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วในเรื่องของเชิงสัญลักษณ์ก็ระวังนิดนึงนะคะเวลาเราจะจัดอะไรเนี่ยจะเอารูป ในสามก๊กมาติดเนี่ยดูเรื่องซะก่อน
ค่ะ
นะอย่าให้มันสอดคล้องเหมือนกับห้องอาหารตรงนี้นะคะตั๋งโต๊ะถือกระบี่เข้าไปร้องประกาศที่ชุมนุมอีกแล้วนะหองจูเปียนนั้นหาสติปัญญาไม่ได้ข้าพเจ้าจะถอดเสีย
อืม
และจะตั้งหองจูเหียบครองแทนผู้ใดไม่เห็นด้วยก็จะฆ่าซะ ขุนนางก็อ้ำอึ้ง อ้วนเสี้ยวก็ลุกขึ้นมาว่าหองเจียเปียนเป็นพระราชบุตรเอกพระราชบิดายกสมบัติให้ ไม่มีความผิดอะไรเลยมาถอดซะ แล้วยกหองจูเหียบซึ่งเป็นพระราชบุตรโทขึ้นเสวยราชไม่เห็นด้วย นะจะเป็นกบฏหรือยังไงด่าเลยนะคะตั๋งโต๊ะได้ยินก็โกรธตวาดว่าถ้าตัวท่านขืนขัดขวางอยู่ชะนี้ก็ขอให้ดูกระบี่แล้วกันว่ามันคมหรือไม่คม อ้วนเสียวย้อนว่ากระบี่ข้าพเจ้าก็มีอยู่ก็มาดูสิว่าคมหรือไม่คมนะคะตั๋งโต๊ะก็ชักกระบี่ออกจากฟัน อ้วนเสียวอ้วนเสียวก็ชักกระบี่ออกมาลิโยที่ปรึกษารีบเข้าห้ามขุนนางทั้งปวงก็ห้ามเอาไว้ อ้วนเสี้ยวโกรธจัดค่ะพาทหารและพรรคพวกยกออกจากเมืองหลวงไปอยู่ที่เมืองกีจิ๋ว กีจิ๋วนั่นก็อยู่ทางอยู่ในมณฑลฮ่อปักหรือหูเป่ย
ค่ะ
คือเป็นปักกิ่งอะนะคะ
ค่ะ
ตั๋งโตเห็นเป็นโอกาสดีจึงอ้างพระบรมราชโองการ แต่งตั้งให้อ้วนเสี้ยวเป็นเจ้าเมืองปุดไฮเพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้คิดร้ายอยู่ในเขตเดียวกันนะคะ ครั้นหมดปรปักษ์ที่สำคัญแล้วตั๋งโตก็พลิกแผ่นดินอย่างเงียบๆประกาศถอดหองจูเปียนแล้วประกาศตั้งหองจูเหียบเป็นกษัตริย์ถวายพระนามว่าพระเจ้าเฮียนเต้ เสวยราชประชันษาได้เก้าขวบ ตรงตอนนั้นตรงกับปีพศเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะขึ้นเป็นก็ยังอยู่ในราชวงศ์ฮั่นอยู่นะคะ ฝ่ายพระนางโฮเฮามารดาหองจูเปียนตั๋งโต๊ะเอาไปขังไว้ หองจูเปียนเขียนโคลงปิดไว้ที่ผนังตำหนักว่าถ้าผู้ใดซื่อสัตย์ต่อพระราชบิดาเราช่วยแก้แค้นในอกเราคุณนั้นหาอุปมาไม่ได้เลยสายลับนำความไปบอกแก่ตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะก็เลยเอาทั้งสองแม่ลูกไปประหารชีวิตจากนั้นก็ตั้งตนเป็นสมุหนายกว่าราชการเป็นสิทธิ์ขาดเด็ดขาดทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน จำชื่ออองอุ่นไว้ได้ใช่ไหมฮะตั้งแต่กินโต๊ะแต่งโต๊ะครั้งแรกที่ไม่พอใจ ขุนนางผู้ใหญ่ผู้ที่เกลียดชังตังโต๊ะ นะมีอ้องอุ่นเป็นหัวหน้าก็มั่วสุมประชุมกันทั้งในและนอกเมืองหลวงมีโอกาสเป็นต้องวางแผนคิดฆ่าตังโต๊ะ ครั้งหนึ่งให้เงาหูใช้มีดเหน็บเข้าแทงตังโต๊ะที่ประตูวังตังโต๊ะก็รับมืออีก ลิโป้ก็ช่วยจับได้ส่งให้บูซูเอาตัวไปแล่เนื้อจนสิ้นชีวิต อีกครั้งหนึ่งโจโฉเข้าไปในทำเนียบสมุหนายกเห็นตังโต๊ะเอนหลังอ่านหนังสืออยู่โจโฉก็ชักกระบี่เข้าไปจะแทงคือมันมีการวางแผนกันหลายหนมากเลยนะคะในหมู่ขุนศึกทั้งหลายซึ่งเรื่องราวของโจโฉเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังต่อไปนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยโจโฉทำไม่สำเร็จเพราะตังโต๊ะเห็นเงาโจโฉในกระจกจึงผินหน้าออกมาถลึงตาถามว่ามึงจะทำร้ายกูหรือ พอดีลิโป้มาถึงโจโฉก็ตกใจนะเห็นก็ไม่สมคิดแน่นอนก็คุกเข่าลงชูกระบี่ยื่นด้ามให้ตังโต๊ะแล้วก็แก้ตัวว่ากระบี่สั้นเล่มนี้มีราคามากเป็นของปู่ย่าตายายตกทอดกันมาจนถึงข้าพเจ้า ก็มอบให้ แล้วก็ขึ้นม้าหนีไปเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ไปอันว่าค่อยๆกระจัดกระจายหนีกันไป
ตอนนี้ก็นับว่าเป็นไหวพริบปฏิภาณของโจโฉเหมือนกันนะคะ
ออกจากเมืองหลวง ใช่ค่ะ
เพราะถ้าเป็นคนอื่นแต่ถ้ายืนเก้ๆกังๆอยู่ก็คงเรียบร้อยไปแล้ว
แล้วก็ตายเหมือนอ่าตายเหมือนตายเหมือนคนอื่นๆนะเหมือนเงาหูใช่ค่ะ
นี่ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เร็วมากค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ ก็ยังมีนิทานชาดกที่อาจารย์ติดค้างไว้อีกเรื่องหนึ่งส่วนเบรกที่สองก็ยังเป็นเรื่องของสามก๊กเหมือนเดิมอย่าลืมติดตามชมค่ะกับรายการสืบสานศาสตร์โบราณ แล้วก็ไปฟังรายการย้อนหลังกันได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ เอ็น เอ เอ เอ็น โอ เอ็น จี ดอท คอม ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่จะโทรติดต่อ หรือว่าเชิญอาจารย์แอนไปดูทำเลนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ ค่ะ วันนี้พูดช้าแล้วนะคะอาจารย์
ค่ะ
<laughs> เวลาน้อยค่ะ เวลาน้อย วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนรู้เกร็ดสนุกสนุกในศาสตร์โบราณ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์หรือฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม และรับฟังข้อคิดข้อธรรมในพุทธศาสนา ได้ในรายการสืบสานศาสตร์โบราณ กับอาจารย์แอนสนะอนงคำแสนหวี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์